โอ้โหใบมาเต็มเลยเนี่ย อันนี้ถ้าเทียบกับปีก่อนชายน้อยว่าชายน้อยต้องดูแลต้องใส่ปุ๋ยต้องพ่นทางใบเยอะกว่าปีก่อนเนาะ
น่าจะเยอะกว่า1รอบครับ
ครับโอ้หนึ่งรอบเองเหรอ
ใช่1รอบฮะปกติเราใบเราจะพ่น2รอบแล้วหันหลังเลยครับไม่ไปสนใจแล้วแต่ด้วยที่เนาะใบมันค่อยๆทยอยแทงด้วยที่เขาเสียพลังงานตั้งแต่เสียใบแรกมันขึ้นไปเต็มอะฮะมันมีครึ่งใบฮะครึ่งใบ มีทั้งต้น <laughs> ทำให้มันก็ช้านะมันก็ช้าครับ ขนาดเรากระตุ้นแต่ผมเวลาผมปีนี้ข้อเสียคือผมกระตุ้นแค่ครั้งเดียวแล้วผมทิ้งเลย <laughs> ผมทิ้งเลย
เพราะอะไรชายน้อยไม่มีเวลาหรือว่าไงหรือว่าติดงานอื่น
ใช่ใช่ฮะ ใช่ครับพอกระตุ้นปุ๊บอะอีก5วันเราต้องกระตุ้นเนาะ7วันเนี่ยมันก็เลยพอเลยปุ๊บผมก็กระตุ้นแล้วครับมันก็ออกมาผมก็เก็บ พอหน้าชุดหลังมันก็เราออกมาอีกมันก็เสียเวลาไปพ่นซ้ำอีกที ไม่เป็นไรเสียเวลามี1รอบอะโดยที่เราไปบีบต้นทุนอย่างอื่นไปแล้วเราก็เลยไม่เป็นไร <laughs> ยอมเสียเวลาได้ครับ
โอ้โหนี่ น่าจะพอเลี้ยงลูกแล้วพึ่งนะเดี๋ยวไอ้ชุดนี้มาเต็มก็ สะพังกว่านี้นะพี่ว่านะ
เดี๋ยวเราไปแก้ตัวอีกทีตอนดอก ตาปู <laughs> ตาปูไม่เกินมาแหวงไม่เกินมาเขือพวงเล็กๆครับอันนั้นคงจะดึงเต็มที่เลยครับ
เป็นถึงดึงใบเต็มที่ฮะ
ใช่ครับเพราะแปลงนี้มันใช้สาร400 ซีซีถึง500อะครับ
อันนี้ชายน้อยทำสารนะใช่ไหม
ใช่ครับพ่นทั่วๆ
400 ซีซีถึง500สาร25น้ำ200ป่ะ
400 ครับ ใช่ครับ2ลิตรกับไอเศษๆอะผมใส่500เลยอย่างที่มันฉ่ำน้ำเนี่ย
ครับ
ผมตรงนู้นมาแปลงมันฉ่ำน้ำเราใส่500เลยครับเราต้องเผื่อเวลาไว้ลุ้นด้วยครับ <laughs> นี่สารได้21วัน
วันนี้21วันนี่เหรอ3 ไป21วัน
22วันนะเพราะแปลงนี้ไม่ถึงครับแปลงต้นสาวได้20ทำตั้งแต่วันที่30กันยาครับ
ครับ
น่าจะ22วันวันนี้ครับ
แล้วแปลงเนี้ย
แปลงนี้น่าจะ18วัน17วันนะ
เวลาชายน้อยทำสารเนี่ยชายน้อยใส่พวกปุ๋ยทางใบไปพร้อมสารเลยปะ
ก็แปลงนี้ใส่ครับใส่ทั้งหมดเลยครับ
ใส่อะไรนะชายน้อยใส่อะไรไป
ก็ของผมใส่เป็นปุ๋ยตัวหน้า73 34มั้งครับที่มันห้อยซิงค์ 3% นะที่มันห้อย
ใส่ไปพร้อมกับสารเลย
ใช่ครับใส่กับพองสารเลย
แล้วอย่างอื่นใส่ไปด้วยปะพวกสาหร่ายยังไม่ใส่
ไม่ได้ใส่เลยครับใส่แค่ปุ๋ยสารแค่นั้นนะครับ <laughs> ครับแล้วก็พวกไอสารเสริมก็เลยนะพวกสารช่วยเรื่องกินสารอะไรพวกนี้แหละครับที่เราใส่
ปุ๋ยกับสาร ครับ แล้วทีนี้ พอชายน้อยทำเสร็จแล้วอ่ะอีก15วันอีก7วันก็มีการฉีดอย่างอื่นเพิ่มเติมไหม
อีก7วันแล้วก็พ่นรอบสุดท้ายไปดีครับ
เหรอ รอบสุดท้ายชายน้อยใช้อะไรพ่นอ่ะ
ก็ปุ๋ย7 13 34นะครับแล้วก็ใส่แม็กก็ไปใส่ธาตุรองไปแค่นั้นนะครับก็จะเป็น4ครั้งแต่รอบนี้เราพ่น5ครั้งนะเพราะว่าเราต้องเก็บใบหลุดอย่างเงี้ยครับเนี่ยเราต้องเก็บชุดใบนี้เพื่อให้เขามีให้เขาได้อาหารแล้วก็ให้เขียวครับแล้วก็มันก็ได้เล็กครับเนี่ย
คำว่าต้องเก็บเพียงใช่ไหม
ก็คือมันออกมาแล้วครับมันออกทีหลังกันนะครับ
พอออกมาแล้วคันนี้
เราก็เลยต้องเสียเวลามาพ่นเก็บตัวนี้อีกหนึ่งครั้งครับเมื่อนั้นเราพ่นเนี่ยเราจบแล้วครับเนี่ย อันนี้เรามีชุดเนี้ยตอนที่เราพ่นอ่ะตอนนั้นมันเป็นใบเล็กกว่านี้ครับ
พ่นสูตรเดียวเวลาพ่นเก็บอะสูตรเดียวมั้ย
สูตรที่เราพ่นไปรวมกับสารนั่นแหละครับ
เหรอ
ครับแต่แค่เอามาแยกใช่ฮะเอามาแยกแล้วก็ใส่แม็กเข้าไปแค่นั้นนะใส่ธาตุรอง ใส่แม็กซัลเฟตเข้าไปแล้วก็ใส่ธาตุรองครับแค่นั้นธาตุรองก็แคลเซียม
แต่เวลาที่เราพ่นเราก็เลือกไม่ได้ว่าจะพ่นยอดไหนมันก็พ่นลงไปเลย
ใช่ครับพ่นรวมไปเลย แต่ไม่นิดนึงแต่เราก็ไม่อยากจะพ่นมากนะบางทีมันจะเหลือเฟือกันไป
ครับโหจะใบนี่แบบว่า ขนาดใช้ได้นะใช้น้อย
มันก็ยังมีใบเล็กช่วยๆด้วยเนาะ
ออกมาใช้ได้เลยอะ